กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ เอ็ม โอ ยู กันในเรื่องของตำบลเข้มแข็งนะคะ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ซึ่งทางพัฒนาชุมชนนะคะ ก็ได้เลือกตำบลด่านแม่คำมันนะคะ เข้าเป็นตำบลเข้มแข็งของเรา ทีนี้มันจะมีกิจกรรมในการขับเคลื่อนในพื้นที่หลายๆกิจกรรมนะคะ ตรงนี้ แต่สิ่งสิ่งนั้นนะคะ ก็คือจะเลือกตำบลด่านแม่คำมันเนี่ยเข้าประกวดนะคะ กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ถ้ามีงบประมาณไหนที่ทางของพัฒนาชุมชนหรืออะไรเนี่ย ก็จะเลือกอ่าส่งตรงมายังพื้นที่นะคะ เพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยจะใช้หมู่บ้านของท่านกำนันนะคะ เข้าร่วมประกวดนะคะ แล้วก็กลุ่มองค์กรเนี่ยจะใช้กลุ่มองค์กรของบ้านผู้ใหญ่แจ๋วนะคะ ที่ของเกษตรสนับสนุนอยู่นะคะ ตรงนี้เข้าร่วม แล้วก็ผู้นำอชเนี่ยจะเป็นนอกพื้นที่ เพราะว่าผู้นำอชชายเนี่ยเราได้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ กลุ่มกลุ่มหมู่บ้านแล้วก็ผู้นำนะคะ ตรงนี้ก็จะเลือกเป็นของด่านแม่คำมันเกือบทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ก็เลยว่าเราก็เลยมาคุยกันตั้งแต่ต้น เพราะว่าในการประกวดเนี้ยจะเริ่มประกวดในเดือนพฤษภามิถุนาประมาณนี้ค่ะนะคะ ประมาณพฤษภามิถุนา ซึ่งเราจะได้ขับเคลื่อนงานของเราไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในการขับเคลื่อนของตำบลเข้มแข็งนี้นะคะ ในปีหกแปดเนี่ยนะคะ เขาก็จะให้มีภาคีเครือข่ายนะคะ เจ็ดภาคีเข้ามาร่วมนะคะ ในร่วมในการขับเคลื่อนงานของเรา แล้วก็โดยเน้นหลักๆจริงๆเนี่ย โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพราะว่าการทำกิจกรรมทั้งหลายเนี่ย งบประมาณที่มันมีมาเนี่ย มันไม่เยอะนะคะ แต่ต้องอาศัยต้นทุนของพื้นที่เป็นหลักนะคะ ต้นทุนของพื้นที่เป็นหลักว่าของเรามีอะไรเด่น มีอะไรเราก็ดึงตรงนั้นออกมานะคะ ในการขับเคลื่อนงานของเรา อย่างวันนี้เชิญทางผอ.มามาร่วมเนี่ย คืออยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว กิจกรรมที่มันหนุนเสริมนะคะ มันหนุนเสริมให้ตำบลเรามีความเข้มแข็งเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย ก็จะขับเคลื่อนไปด้วยกัน หรือทางผู้นำมีกิจกรรมอะไรดีๆที่จะหนุนเสริมทางโรงเรียนอย่างเงี้ย เราก็จะขับเคลื่อนไปด้วยกันนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นการขับเคลื่อนงานในตำบลของเรานะคะ ให้มีศักยภาพอยู่แล้วเนาะ เราทำให้มันมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นตรงนี้นะคะ ก็เลยเป็นการขับเคลื่อนงานในของเรานะคะ ตรงนี้ ในในส่วนวันนี้นะคะ ที่จะมีกิจกรรมร่วมกันก็คือหนึ่งนะคะเดี๋ยวน้องเขาจะคุยเรื่องแผนให้ฟังว่าแผนในการขับเคลื่อนของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็เรามาทำ เอ็ม โอ ยู นะคะ ใน เอ็ม โอ ยู วันนี้ทำไมพัฒนาการเราถึงเน้นว่าผู้ใหญ่บ้านมาครบไหม เพราะว่าการทำ เอ็ม โอ ยู เนี่ยคนเซ็น เอ็ม โอ ยู เนี่ยจะต้องเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการที่มานะคะ ถ้าท่านไหนไม่มาก็ตรงนี้ก็คือจะให้มอบมาแล้วเดี๋ยวร่วมประชุม แต่ว่า ในการทำ เอ็ม ยู เนี่ยจะต้องให้หัวหน้าส่วนมาเซ็นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ก็เลยเน้นย้ำท่านนิดนึงในการขับเคลื่อนงานของเรานะคะ เดี๋ยวรายละเอียดที่นั้นน่ะหนูจะอ่านบันทึกข้อตกลงให้ฟังร่วมกันเนาะว่าเรามีอะไรบ้างแต่เนี่ยหนูชี้แจงคร่าวๆก่อนว่าในการขับเคลื่อนงานตำบลของเราเนี่ยก็คือเน้นในเรื่องของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่ของเรานะคะเดี๋ยวจะให้น้องสามคุยเรื่องแผนนะคะแผนที่ว่าเราขับเคลื่อนในพื้นที่เนี่ยยกตัวอย่างแผน